ไอ้มา สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปิดของนะฮะของที่เก็บสะสมไว้1เดือนนะครับจะเป็นคัมภีร์นะฮะ skill คัมภีร์เปิดสัตว์คัมภีร์เปิดแปลนชุดอาวุธนะครับเรามีอยู่อย่างละ100กว่านะฮะมี8มี90 120 80ดูโฆษณานะครับ ได้วันละ3ตั๋วนะครับ1จะได้จากตรงนี้นะครับซื้อได้วันละ1ครั้งนะครับ3ตั๋วซื้อจากตรงนี้นะครับ ร้านค้าแล้วต่อไปซื้อได้อีก3ครั้งนะฮะครั้งละ1ตั๋วจะได้เป็นคัมภีร์วิชาคัมภีร์สัตว์เลี้ยงแล้วก็ คัมภีร์เปิดแปลนชุดอาวุธนะครับก็จะมีจากม้าอีก1นะครับได้3ชิ้นเหมือนกันแปลนชุดอาวุธทั้งหมดวันหนึ่งเราจะได้ประมาณ9ชิ้นนะครับ9ชิ้นนะครับอย่างละ3ชิ้น1 2 3เนี่ยเราจะได้วันละ3วันละ3 10วันก็ได้30อันนะเราดูโฆษณาทุกวันนะโฆษณานี่คือจำเป็นมากนะฮะโอ้โหไอ้เหี้ยบรรยากาศอย่างดีเลยไปฮะเอา120ครั้ง ป๊าบโอ้ เจ็ดโด1เดือนไป โอ้โหไอ้เหี้ย มันต้องสลับดิ ขอฟ้าเลยลูกโอ้โหไอ้เหี้ย ภาพโอ้โหไอ้เหี้ย สีทองจงมาลูกพ่อออกมาแล้วหนึ่งเอ้ยมาแล้วไป แดงไอ้สัสโอ้ย เจ็ดเค นกจับต้องมาแล้วขอขอบทองไอ้น้อง มาแล้วเว้ย แดงลงมา โอ้โห ไป จงมาพรึบโอ้โห มาแล้วโอ้โห ฟ้ามาแล้วครับไปแดงโอ้ย ทองโอ้ยทองคำขาว เอีย ฟ้าโอ้โห เอ้ยมาเว้ยไป โอ้โหเขาไอ้ชาติแม่งชอบเขาพี่เป็นคนสู้ชีวิตโอ้โห ไอ้สัสแต่ชีวิตแม่งสู้กับ skill แดงตรงนี้ดูไว้เป็ดเอ้ย มา เอ้ย ขาวล้วนโอ้โหไม่มีทองผสม บึ้ม โอ้ เจ็ดโดกูนี่ลุกขึ้นเลยกูนี่ลุกขึ้นเลยเอ้ยมา ไปทองแดงเอื้อ แดงไอ้เหี้ยโดมานี่ถ้าเกิดอยู่ตรงกลางเงี้ยนะ ผมบอกให้ พลาดอยู่แล้วโอ้ไอ้เขาอีกแล้วอี ลุยโอ้ยมาแล้วหนึ่งอ๋อ อ้าวแม่งค้างแล้วค้างโอ้โหสัตว์แดง skill แดงต้องมาแล้วเอ้ยมาไอ้ที่เดิมเลยพี่ปึ๊บภาพ โอ้โหชุด อ๋อทองมานี่ไง มาแล้วโอ้โหสัตว์แดงเล่นรอดการจับกุมไปได้ไงวะ โอ้ยเอาเยอะเลยพี่มาแล้วนี่ผมจะแก้มือมาแล้วลูกจ๋าโอ้โหเหนียวได้หนังจริงเว้ยขอหนังได้หนังนี่เว้ยแดงมาทั้งหนึ่งโอ้โห ไปโอ้โห ไปโอ้โห ทำไมยิงความซวยออกไปแล้วมันก็ยังซวยอยู่วะเนี่ย ต้องมาแล้วพระเจ้า ทองเฮ้ยมา สัตว์แดงยงมาชื่อต้องขึ้นแล้วโอ้โหแดงจริงด้วยไอ้สัตว์ลูกแก้วแดงเลย ฟ้าหนึ่งฟ้าหนึ่งเอ้ยลูกพ่อ ไป ไอ้ เจ็ดโจ อย่าว่า ปึ๊บ เจ้าเสือในเรื่องเขาเสียนบอจัดเขาไปเลยสองไป เอ้ยมาเว้ย เขาเต็มคลังเลยเป็ด ผมนี่เทพสัตว์แดงโอ้ยฟ้าไม่มาเลย ใช่เขียวนี่เยอะโอ้โห ไป ไอ้มาไว้เนี่ยมาว่ะมันไม่เกลือบอกแล้ววันนี้มันต้องไม่เกลือโอ้โหนกยุงขาวด้วยเจโต ซ้ำ ไอ้สัตว์ แม่งตัวดีนะเว้ยแต่เสือกซ้ำเย็ดเป็ด ไม่แต่ออกก็ดีแล้วแหม เชื่อพ่อนะลูกเจ้าเสือในสองแถวบอ
ไม่เชื่อ
ข่อยบ่เสือโอ้ยบ่เสืออีหลีโอ้โห
นี่ซ้ำลูกดอกนำวิถีก็ซ้ำ
เจ้าเสือในเรื่องแถวเดียวบ่ข่อยเสือ โอ้ พี่ชาติพี่เชื่อในเรื่องของศิลาทองเปล่าไปโอ้ยอะไรวะเนี่ย อ้าวนี่ตาช่างอ๋อไป มาแล้วเอา
โอ้ยได้เลือดยังดี
ดีนะดียังดีอยู่ยังดีอยู่พีกระฉูดผมบอกให้พี่ชาติเชื่อในเรื่องสัตว์แดงไหมผมอ่ะหมดความเชื่อกับมันมานานแล้วไปโอ้โห เจ็บเป็ด เหมือนมีดแทงลงกลางใจ สรุปแล้วว่าวันนี้ก็1 เดือนเต็มๆที่เราเก็บมาทุกอย่างได้เขาแดงมาอันหนึ่งแล้วก็สัตว์แดงมา1ตัวถามว่าเกลือไหมสำหรับผมรอบนี้ผมว่ามันก็น่าจะเกลือ มันก็เกลืออยู่ระดับหนึ่งครับ